ตอนนั้น เป็นช่วงซัมเมอร์ปี 2 ผมสมัครงาน เป็นพนักงานส่งอาหารที่ตั้งอยู่ในตัวเมือง คืนหนึ่ง เจ้าของร้านได้รับออเดอร์มาจากลูกค้ารายหนึ่ง ปลายทางระบุว่าต้องการข้าวสวยและไก่ทอด กับน้ำอัดลม1ขวด มันจึงเป็นงานของผมที่จะต้องนำอาหารไปส่งยังที่หมายบน GPS เมื่อออเดอร์และบิลพร้อม ผมก็ตั้งปลายทางบน GPS ทันทีที่ขี่บิ๊กไบค์ของผมออกไป มันเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ทิศทางตะวันตก ผมก็ขี่ไปตามทางเรื่อยๆ จนเริ่มสังเกตว่าวิวรอบๆตัวผมเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มจากตัวเมือง ผมขับห่างออกมาเรื่อยๆ เข้าสู่เขตชนบท บ้านเรือนมีให้เห็นน้อยเต็มที และไฟในบ้านทุกหลังถูกปิด ที่ผมขับลึกเข้าไป อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ แม้จะเป็นคืนในหน้าร้อนแบบนี้ รอบตัวผมมืดไปหมด มีเพียงแค่แสงไฟจากบิ๊กไบค์ของผมเท่านั้น ที่ยังฉายทะลุความมืด ผมดู GPS ของผม ปลายทางดูจะลึกกว่าถนนสายหลัก ที่ผมสัญจรอยู่นี่ซะอีก ผมเลี้ยวขวาที่หัวมุมเข้าสู่ถนนลูกรัง เส้นทางดูเปลี่ยวมาก ถนนก็ดูลำบาก ผมต้องคอยพยุงบิ๊กไบค์ ไม่ให้มันล้มไปตลอดทาง เวลาผ่านไปเหมือนนาน ก่อนที่ผมจะเห็นเงาของบ้านหลังหนึ่ง อยู่สุดสายตาของผม ผมดู GPS ของร้าน เพื่อเช็คอีกครั้ง ใช่แน่ๆ บ้านหลังนี้แหละ ผมจึงดับรถไว้ไม่ห่างมาก แต่ก็ไม่ได้ใกล้ตัวบ้านเกินไป จนอาจจะรบกวนใครก็ตามที่อยู่ในนั้น บ้านทั้งหลังปิดไฟมืดหมด ก็จะเห็นเพียงแค่รูปร่างมืดๆของบ้านเท่านั้น ผมเดินไปที่ตัวบ้าน พร้อมอาหารในมือ อาหารมาส่ง มีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกนเรียกจากหน้าบ้าน แต่กลับไม่ได้ยินการตอบรับจากใครทั้งนั้น ผมใช้เวลาเดินวนหาประตูบ้าน แต่ก็ไม่เจอ ผมจึงโทรหาเจ้าของออเดอร์ ตามเบอร์ที่เจ้าของร้านให้ผมมา แต่สัญญาณก็มามาหายหาย ในช่วงเวลานั้น ผมเริ่มตัดสินใจเด็ดขาด ผมเดินไปที่บิ๊กไบค์ของผม แล้วสตาร์ทรถเพื่อฉายไฟส่องที่ตัวบ้าน แล้วผมก็แทบช็อกกับภาพตรงหน้า จนเกือบล้มไปกองกับพื้น บ้านทั้งหลังมีสภาพโคตรแย่ ชานหน้าบ้านที่ควรจะเป็นประตู นั้นพังลงมา ทางปีกขวาของบ้านก็เหมือนกัน สภาพบ้านแบบนี้ มันแย่เกินกว่าที่ใครจะมาอยู่อาศัยแล้วล่ะ กระจกทุกบาน แตกยับ มีขยะกองอยู่ที่บริเวณนั้น ผมดู GPS อีกครั้งว่ามันพาผมมาถูกทางไหม ผมเริ่มใจไม่ดี กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่ยังไงก็เป็นงาน ผมต้องทำให้เสร็จ ผมตั้งสติ สูดลมเฮือกใหญ่เข้าปอด แล้วเดินดูรอบๆบ้าน ไม่มีใครหรืออะไรอยู่เลย มีแต่ขยะ จอมปลวก กับพงหญ้ารกๆ รายล้อมพื้นที่ตรงนั้น ผมจึงทำการรวบรวมความกล้า เท่าที่ตัวเองจะทำได้ในตอนนั้น แล้วเดินไปสำรวจด้านในตัวบ้าน เวรกรรม ภายในบ้านดูแย่กว่าด้านนอกซะอีก มีขยะอยู่ทุกที่ เศษผ้ามีหนังสือเก่าๆ ของเล่นพังๆ บ้านหลังนี้ดูเหมือนเป็นบ่อขยะ ขนาดย่อมๆดีๆนี่เอง ผมมองดูดีๆอีกครั้ง แล้วผมก็เจอกับสิ่งที่ทำให้ผมสติแตกอย่างที่สุด มันมีโลงศพตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งในตัวบ้าน ผมเห็นมือมือหนึ่งพาดขึ้นมาบนปากโลง ที่ถูกเผยอเปิดออก ผมเสียสติและกรีดร้องด้วยเสียงที่ดังที่สุด เท่าที่ลูกคอผมจะระเบิดออกมาได้ ผมวิ่งเผ่นออกจากตัวบ้านในทันที ผมไม่ต้องการเงินหรือทิปหรืออะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ผมทิ้งออเดอร์ไว้ตรงไหนสักแห่งที่หน้าบ้าน ใครสนล่ะ ผมรีบคล่อมบิ๊กไบค์เข้าเกียร์และขี่ออกมาทันที ผมมองไปที่กระจกข้าง และเจอกับสิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่า ผมคิดผิดที่ทำแบบนั้น ภายใต้แสงเลือนลางจากไฟท้าย ร่างเงาดำร่างหนึ่ง เดินออกมาจากมุมหนึ่งของบ้าน หยิบอาหารที่ผมทิ้งไว้แล้วหันมามองผม ดวงตาคู่นั้น สะท้อนแสงที่แดงจากไฟท้ายรถ บัดนี้ ยามเย็นเยือกได้แผ่ซ่านไปทั่วตัวผม ผมขี่รถอย่างเสียสติ ไม่สนทิศสนทาง รถของผม เทซ้าย เทขวา อยู่ 2-3 รอบ ก่อนที่ผมจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รถของผมก็ล้ม แล้วสติผมก็ดับวูบไป เป็นเวลานานเท่าไหร่ ผมไม่รู้ ก่อนที่จะตื่นขึ้นอีกครั้ง ผมได้ยินเสียงเจ้าของร้านเรียกผมอยู่ตรงหน้า ไฟจากรถเขาสาดส่องไปทั่วบริเวณ เขาถามผมว่า ผมโอเคไหม แน่นอนใครจะไปโอเคกับเรื่องนี้ และมันเกิดอะไรขึ้น ผมเล่าให้แกฟังทุกอย่าง แกก็หัวเราะเบาๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แกไม่โทษที่ผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาไกลขนาดนี้ ในเวลาแบบนี้เพื่อเจอบ้านร้างน่ากลัว แกบอกว่าผมขาดการติดต่อไปเกือบชั่วโมงได้ แกเลยมาตามที่หมายตามที่ระบุไว้ จนมาเจอที่ผมนอนเละเทะหมดสติอยู่ตรงนี้ ผมตกใจสุดๆ ผมวูบไปราวชั่วโมงเลย ไอ้ร่างนั่นตามผมมาหรือเปล่า นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย อย่างไรก็ตาม สุดท้ายผมก็ปลอดภัย และเจ้าของร้านก็อยู่กับผมแล้ว ผมจึงช่วยยกเจ้าบิ๊กไบค์ขึ้นท้ายกระบะ ส่วนผมนั่งหน้ารถไปกับเจ้าของร้าน เราเดินทางกลับไปที่ร้านทันที เจ้าของร้านเองก็พยายามถามผมทุกๆ5นาที ถามว่าผมโอเคไหม ซึ่งผมก็บอกว่าผมโอเคในตอนนั้น พอถึงร้านอย่างปลอดภัย ผมก็ช่วยกันเคลียร์ของ ผมต้องใช้เจ้าบิ๊กไบค์นี่หากิน ผมเลยเอาทุกอย่างคืนทางร้าน เพื่อจะได้นำเอาเจ้ามอเตอร์ไซคันนี้กลับไปด้วย ผมเช็คกล่องส่งอาหาร เหมือนทุกอย่างที่ทำทุกครั้ง ตอนเลิกงาน แต่ทันทีที่ผมเปิดดูว่ามีอะไรในกล่องไหม กระดูกสันหลังทุกข้อของผม ก็เย็นวาบขึ้นมาอีกรอบ มันมีเงินอยู่ในนั้นจำนวนหนึ่ง พร้อมกับเศษกระดาษใบเล็กๆ ที่มีข้อความถูกเขียนไว้ว่า ขอบคุณสำหรับบริการดีๆ